สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนเทคนิคง่ายๆ ในการเพิ่มสินค้าตัวแทน เพื่อหารายได้ค่านายหน้าเพิ่ม
นั่นก็คือการเพิ่มสินค้าด้วยลิงก์ ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ กดบันทึกรายการโปรด และสุดท้ายอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ
วิธีการเพิ่มสินค้าด้วยลิงก์ขั้นตอนที่ 1 เพิ่มสินค้าตัวแทน ไปที่หน้าโปรไฟล์ คลิกที่ตะกร้าช็อปของเรา เสร็จแล้วเข้าสู่ระบบ ไปที่เพิ่มสินค้าของตัวแทน กดบวกที่ขวามือด้านบน คลิกที่ URL ของสินค้าก็คือการวางลิงก์สินค้านั่นเองค่ะ กดวางลิงก์ที่ Copy เอาไว้นะคะ ระบบก็จะประมวลขึ้นมา สินค้าตัวนี้ได้เพิ่มไปในร้านแล้วนะคะ ก็จะไม่มีให้กดเพิ่ม หลังจากนั้นลองเข้าไปที่ช็อปของเราว่าสินค้าได้เพิ่มเรียบร้อยหรือยัง แค่นี้เราก็นั่งสวยๆรอรับค่านายหน้าได้แล้ว ง่ายไหมคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงก็มีอะไรสงสัยคอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวน้องปาออนไลน์จะมาตอบให้นะคะ